ในยุคที่ความมั่นคงทางทหารและการป้องกันประเทศมีความสำคัญมากขึ้นทุกวันการส่งมอบระบบป้องกันทางอากาศ S-400 โดยรัสเซียให้แก่ประเทศพันธมิตรถือเป็นข่าวใหญ่ที่โลกต้องจับตามองระบบ S-400 ไม่ใช่อาวุธธรรมดาแต่เป็นยุทโธปกรณ์ที่มีศักยภาพสูงจนสามารถเปลี่ยนแปลงสมดุลทางทหารในภูมิภาคได้ทันทีการเคลื่อนไหวเช่นนี้จึงไม่ได้มีผลเพียงต่อการป้องกันประเทศของผู้รับมอบแต่ยังเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมิติทางเศรษฐกิจและอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ของโลกทั้งใบ ความเป็นมาของ S-400 S-400 Triumph หรือที่นาโตเรียกว่า SA-21 Growler พัฒนาโดยบริษัท ALMAZANTEY และเข้าประจำการครั้งแรกในกองทัพรัสเซียเมื่อปีค.ศ. 2007 จุดกำเนิดของระบบนี้เกิดจากการที่รัสเซียต้องการสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินล่องหนที่ใช้เทคโนโลยีสเทลขีปนาวุธร่อนความเร็วสูงหรือแม้แต่ขีปนาวุธทิ้งตัวการพัฒนา S-400 ถือเป็นการต่อยอดจากระบบรุ่นก่อนหน้าอย่าง S-300 แต่มีความก้าวหน้าทั้งในด้านระยะยิงความแม่นยำและความยืดหยุ่นในการใช้งานที่เหนือชัก นกว่า ขีดความสามารถและคุณสมบัติ S-400 มีความโดดเด่นในด้านการรองรับขีปนาวุธได้หลายชนิดเช่น 48N6 9M96E2 และ 40N6 ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร ด้วยความเร็วหลายเท่าของเสียงเรดาร์ของระบบนี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้มากกว่า 600 กิโลเมตร และติดตามได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมายจุดแข็งที่สำคัญคือความสามารถในการทำลายเครื่องบินที่ใช้เทคโนโลยีล่องหนซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศตะวันตกภาคภูมิใจระบบ S-400 ยังสามารถทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ทำให้เป็นระบบที่มีความน่าเชื่อถือสูงในสถานการณ์สงครามสมัยใหม่ ประเทศที่ได้รับมอบ รัสเซียได้ส่งมอบ S-400 ให้หลายประเทศแล้ว เช่นจีน อินเดีย และตุรกีแต่ละประเทศมีเหตุผลที่แตกต่างกันจีนต้องการเสริมสร้างเกราะป้องกันเพื่อรับมือกับการเผชิญหน้ากับสหรัฐและพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก อินเดียซื้อเพื่อสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์กับจีนและปากีสถาน ส่วนตุรกีในฐานะประเทศสมาชิกนาโต้กลับเลือกซื้อจากรัสเซียจนทำให้เกิดความตึงเครียดกับสหรัฐอเมริกาและถูกถอดออกจากโครงการเครื่องบิน F-35 ตัวอย่างเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าการครอบครอง S-400 ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการทหารแต่ยังสะท้อนถึงจุดยืนทางการเมือง ของประเทศผู้ซื้อด้วย ผลกระทบเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ทุกครั้งที่มีการส่งมอบ S-400 สมดุลทางอำนาจในภูมิภาคนั้นย่อมเปลี่ยนไปเช่นการที่อินเดียได้รับมอบ S-400 ส่งผลให้ปากีสถานต้องเร่งพัฒนายุทโธปกรณ์เพื่อตอบโต้หรือเมื่อจีนมี S-400 ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านในทะเลจีนใต้ต้องทบทวนยุทธศาสตร์การบินของตนใหม่ การแพร่กระจายของระบบนี้ยังสะท้อนถึงการขยายอิทธิพลของรัสเซียที่สามารถใช้การขายอาวุธเป็นเครื่องมือในการเจรจาต่อรองและสร้างพันธมิตรทางการเมืองในภูมิภาคต่างๆของโลก ปฏิกิริยาจากตะวันตก สหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรนาโตมีท่าทีคัดค้านอย่างรุนแรงต่อการซื้อ S-400 โดยเฉพาะจากประเทศที่เป็นพันธมิตรของตนเหตุผลสำคัญคือเรดาร์ของ S-400 สามารถตรวจจับเทคโนโลยีล่องหนของเครื่องบิน F-22 และ F-35 ได้ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่สหรัฐใช้รักษาความได้เปรียบทางอากาศ การที่ประเทศพันธมิตรอย่างตุรกีหันไปซื้อ S-400 ทำให้สหรัฐตอบโต้ด้วยมาตรการคว่ำบาตรและการตัดสิทธิ์จากโครงการทางทหารร่วมความขัดแย้งเช่นนี้แสดงให้เห็นว่า S-400 ไม่ได้เป็นแค่อาวุธป้องกันประเทศแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเลือกข้างในสมรภูมิการเมือง ระหว่างประเทศ มุมมองจากประเทศผู้รับมอบ สำหรับประเทศที่ได้รับมอบ S-400 มันคือการยกระดับขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง การมีระบบที่สามารถสร้างเขตห้ามบิน No FLY Zone ได้ทันทีทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดหนักก่อน จะดำเนินการทางทหารใดๆ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมความมั่นใจในการปกป้องเมืองสำคัญฐานทัพ และทรัพยากรของประเทศ อีกทั้งยังเพิ่มอำนาจต่อรองทางการทูต เพราะประเทศอื่นย่อมต้องยอมรับถึงความแข็งแกร่ง ทางทหารของผู้ที่ครอบครองระบบนี้ ความสำคัญของ S-400 ต่อรัสเซีย สำหรับรัสเซียเอง S-400 ไม่ใช่แค่ระบบป้องกันทางอากาศแต่เป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลังการส่งออกระบบนี้สร้างรายได้มหาศาลให้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และยังช่วยขยายอิทธิพลทางการเมืองในระดับโลก ยิ่งมีหลายประเทศเลือกซื้ออาวุธจากรัสเซียมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้ประเทศเหล่านั้น ลดการพึ่งพาตะวันตกและสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับมอสโก กรณีการใช้งานจริง ระบบ S-400 ถูกนำไปใช้จริงในหลายพื้นที่ยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพรัสเซียในซีเรีย ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันภัย จากการโจมตีทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามการที่ S-400 ถูกติดตั้งในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งรุนแรงทำให้คู่แข่งไม่กล้าเสี่ยงบินเข้าใกล้เป็นการแสดงพลังอำนาจเชิงสัญลักษณ์ และยุทธวิธีโดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว บทสรุป การส่งมอบ S-400 ของรัสเซียคือเหตุการณ์ที่ส่งผลกว้างไกลมันไม่ได้เป็นเพียงการเสริมกำลังทางทหารแต่ยังเป็นการสร้างเครือข่ายพันธมิตรการขยายอิทธิพล และการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจโลกประเทศที่ได้รับมอบย่อมมีศักยภาพในการป้องกันและการต่อรองสูงขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับแรงกดดัน จากตะวันตกรัสเซียเองก็สามารถใช้การส่งออกนี้เป็นเครื่องมือในการยืนยันสถานะมหาอำนาจบนเวทีโลกในท้ายที่สุด S-400 จึงไม่ใช่แค่ระบบป้องกันอากาศยานแต่เป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ที่ยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้นในศตวรรษที่ 21